เว้าเรื่องคันเบ็ด ไอ้หลานไปตก เผอิญมื้อนั้นมันตกได้ชะโด พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งท่ามันงัดปลา ผมบ่ได้สงสารปลาเด้ ผมสงสารคันเบ็ดผม
Wow.
สภาพ นึกว่าบ่รอด สุดท้ายมันก็เอาขึ้นมาได้ ถือว่าหมอนี่ผ่าน ยอมใจมันอีหลี คืองัดบ่เบิ่งสภาพคันเบ็ดเลย เวทกับปลาคนละไซส์เลย จั่งใดก็ยอมใจมันที่มันเอาขึ้นได้ จั่งใดก็ฝากคลิปแหน่เด้อครับ เพจ ฝากเพจนำ ฝากเฟซนำ บ่มีหยังหลายครับ แค่นี้แหละครับ